นะครับหลังจากเขาไปภาคกลางขึ้นมานะครับ เมื่อวานก่อนก็ไปภาคกลางนะครับติดแนวยกมันสามเครื่อง มื้อนี้ก็ขึ้นสายอีสานต่อนะครับขอนแก่นนะครับ นะครับเป็นยันม่าสี่สิบเก้าแรงนะครับอันนี้ไอ้เราไปสั่งอยู่พุ่นเลยนะครับ สั่งอยู่ที่ไหนเฮ้ย อยู่หนองกรุงศรีเลยเนาะหนองกรุงศรีครับ แต่ว่าพิเศษเนี่ยครับวันนี้เราเอา two in one นี่เนาะ two in one ไปเลยนะครับได้สองอย่าง แล้วก็มีตัวดีดฝาพร้อมนะครับ two in one two in one พี่น้องนะครับ
เพิ่นต่อน้ำมัน
อืม เอาไปเฮ็ดยังไงนะ
แนวยกมันเหรอครับ
โอ้น้ำยงมันตินี่
ครับปั๊มแนวยกมัน
โอ้
เดี๋ยวเพิ่นต่อแบบ
เป็นพวกนี่
ตัดแบบกัน
ไอ้มั่งเขาที่เป็นมือ <laughs> เขาเขี่ยมดีโพด
อืม มีสายสั่นมาแล้วจ้ะ
สั่นส่ำใด
เอาโค้งเลยเอาสายของโค้งเลย สามหุ่น เพิ่นมีแนวยกมันแต่เพิ่นลื้อออกนะครับอืม
สาย
อืมอันนี้ เขาเจ้าตัดแป๊บเอาเลย มีอยู่ข้างๆเด้ เอาจะลงให้หนัง มึงเอาขึ้นรถเลยตัว เอา โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับไปเอามาเลยไปเสียเลยไปเสียเลย มาคำปะนี่ นะครับพี่น้อง อันนี้นะครับ ขอจะเบิ่งกันนะครับผม เป็น two in one นะพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้ที่พร้อมกับตัวดีดนะครับ เอาวางไว้ข้างๆกันนะครับเอาวางเก็บไปเลยเพราะอันนี้ไม่ได้นั่นดอก เก็บไปเลยเดี๋ยวลอยสายไปแล้วเพราะว่าเขาติดตั้งตั้งหัวอันนี้ก็ แล้วเลย เอาพี่น้องค่อยพ้อกันนะครับตอนแล้วนะครับนะครับ อีกน้อยหนึ่งพี่น้องเด้อกำลังนะครับ เดินสายน้ำมันอีก นะครับสเต็ปหนึ่งก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็สิร้องน้ำมูกน้ำมัน นะครับ เบิ่งว่ามันหัวมองใดซึมมองใดนะครับตัวนี้เป็น two in one นะครับ ตัวนี้ที่เป็นตัวดึงนะครับ ดึง two in one แล้วก็ที่มีตัวดีดผ่าพร้อมนะครับ มันที่ลอยมาน้ำกันนะครับตัวนี้ครับเป็นนะครับ control สามแกน นะครับคีบอ้อยนะครับคีบอ้อยเล็กนะครับ มันนี่ก็อยู่พี่ละครับอยู่ อุบลรัตน์นะครับมันนี่อุบลรัตน์นะครับขอนแก่นเฮา ซื้ออย่างเดียวนะครับไปซื้อทีเดียวได้สองอย่างนะครับสามอย่างพุ่นละครับ นี่ครับ กระบอกใส่กระบอกตีคู่ให้นะครับเด้อบ่ได้ใส่กระบอกเดียวเด้ตีคู่ให้นะครับ หาเลยแม่หาเลย
ตอนนั้นปู่ใช่
ผู้หาอยู่พุ่นก็ได้
อ้าวพี่เลยเนี่ย พี่แล้วไม่ค่อยแก่
โอ้
อะไรปู่
เดี๋ยวล้อนี่แหละเขาเดินสายแล้วก็ได้ร้องแล้ว นะครับดึงหลังคาคือเก่านะครับเด้อ นะครับ ไอ้นะครับสี่สิบเก้าแรงนะครับ two in one นะครับมื้อเช้านี่ก็ไอ้เรานะครับอยู่ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ก็โทรมาสั่งอีกนะครับ อยู่ไอ้ อย่างแถววัดโจดนาจารนะครับเด้อโทรมาสั่ง two in one ด้วยกันนะครับ อย่างเดียวกันเลยแหละครับสสเปคเดียวกัน อยู่บ้านโจดนาจารกาฬสินธุ์นะครับ รู้สึกว่าบ้านโจดนาจารนะประมาณยี่สิบกว่าคันแล้วนะครับทั้งแนวยกมันนะครับแต่ว่าแนวคีบน่าจะเป็นคันแรกนะครับอยู่โจดนาจารนะครับ เนี่ยคือเก่าคือคือแนวยกมันแหละแต่ว่าโครงสร้างมันที่ใหญ่กว่ากันนะครับพี่น้อง นะครับใหญ่ใหญ่กว่าทุกอย่างเลยนะครับ ดึงหลังคาให้คือเก่านะครับตัวนี้ เพราะว่ามันมันจะได้เป็นซีเสาเลยนะครับมันจะบ่ได้โยก นะครับคีบครอบครัวคีบเล็กนะครับติดตั้งนอกสถานที่ นะครับทั่วประเทศนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับบ่ติดแต่รุ่นน้อยนะครับยี่สิบหกบ่นะครับ อันนั้นบ่ติดนะครับมันน้อยผมบ่ติดผมติดตั้งแต่สามสิบ สามสิบแปดขึ้นมานะครับติดนะครับ สามสิบแปด สามสิบสองสามสิบสี่นะครับ สามสิบหกสี่สิบแรงนะครับติดขึ้นมาเบิดนะครับ เดี๋ยวที่ร้องให้เบิ่งนะครับ <coughs> เก็บของเลยเราเดี๋ยวเอาสีไปเก็บให้แน่น อยู่ใต้ คานมันมีอีกหนึ่งอยู่ พี่น้องนะครับ รอบต่อไปก็เป็นห้าสิบแรงนะครับสีส้ม ใต้คานตรงนู้นน่ะ บ่แม่นคานพุ่นไหมข้างในเห็นไหม ไปเบิ่งดีๆดู นั่นละไปเบิ่ง ครับแล้วลองให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันเลยนะครับผมสดๆเลยนะครับ ติดตั้งเสร็จลองนะครับ ยิงนะครับเด้อซ้ายขวานะครับเขาเล็งว่ามันตรงเขาก็ยิงซ้ายขวาก่อนนะครับยิงซ้ายขวาเสร็จแล้วเขาก็มาจังมายิงตัวนี้นะครับเด้อนี่ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นคอถอดได้นะครับ นะครับดามเหล็กนะครับ ประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับจากนี้มาฮอดพี่ละแล้วก็ดามปีกให้นะครับยิงซ้ายยิงเลย นะครับซ้ายขวา นี่ครับลักษณะแบบนี้นะพี่น้อง นั่นแหละ ตัวแผ่น แผ่นปีน่ะเหล็กสิบสองมิลนะครับเด้อนี่ประกบกันนะครับยึดให้นะครับพี่น้อง เหล็กสิบสองมิลนะครับ ตัวนี้ นะครับตัวนี้หนานะครับ น็อตดำนะครับแล้วก็ดึงให้ยังดีๆเลยนะครับ กระบอกใหญ่ดึงให้เบิดนะครับ ตัวนี้ตีกระบอกคู่ให้นะครับ ตัวนี้เป็น two in one พี่น้อง สายไฮดรอลิกเป็นสายสองสั้นนะครับหรือว่าสายสอง เอส เอ็น นะครับคอนเท control นะครับแปดสิบลิตรนะครับต่อต่อนาทีนะครับผม นะครับสายแตกสายหัวนะครับโทรหาช่างได้นะครับเคมนะครับ ระบบน้ำมูกน้ำมันนะครับผม ส่งเคมนะครับ นะครับเบิ่งน้ำกันพี่น้อง นะครับเลี้ยวนะครับผม อันนี้แค่เร่งเร่งนิดๆนะครับ ก็ถือว่าเลี้ยวแล้วนะครับ เชิญ ความง่ายด้วย นะครับเดี๋ยวความง่ายเบิ่ง สุดเลยไหม ไปเอาขึ้นทั้งฟ้าผลมาที่นี่ นะครับ นะครับคีบอ้อยเล็กนะครับผม สิบล้อสบายนะครับผม พอ นะครับสบายอยู่แล้วนะครับสิบล้อเฮา สำหรับผู้ใดอยากได้นะครับสั่งได้เลยนะครับ จองข้ามเดือนนะครับไม่ใช่จองข้ามปีนะครับจองข้ามเดือน นะครับ อันนี้เป็นนะครับยันม่าสี่สิบเก้านะครับสูงนะครับสิบล้อกระถึงนะครับ งานสวยๆนะครับผม ตัวนี้เป็น two in one นะครับเด้อนะครับ นะครับเรียบร้อยพี่น้องนะครับ นะครับจะได้เดินทางนะครับ พูดละ กลับโคราชบ้านเองนะครับผมตอนนี้ก็ สองทุ่มน้อยๆนะครับ มาหอดกับประมาณจัก สิบ่หาโมงอยู่บ่นะครับ สี่โมงหาโมงแรงนะพี่น้องนะครับ ก็ใส่เวลาเนี่ยจักหน่อยนะครับประมาณสามชั่วโมงกว่าพุ่นละ นะครับ ติดตั้งคือเก่า ทุกรุ่นนะครับ นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามแล้วก็เบิ้งนะครับเด้อเบิ้งไว้จักปีหนึ่งสองปีก็จังสั่งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับทางพระท่านให้พร้อมนะครับเบิ้ง เบิ้งจนตาเป็นหวัดก่อนนะครับจังสั่งนะครับพี่น้อง นะครับแต่ว่าการสั่งนะครับต้องสั่งข้ามเดือนนะครับ ต้องสั่งขั้นต่ำก็ต้องเป็นเดือนขึ้นนะครับสำหรับอูเฮาแม่นบ่พ่อ พ่อสั่งเป็นเดือนไปนี่พ่อเดือนไป
เดียนว่าเดียนเลยสิ
เดือนเลย นะครับอันนี้พอเราไปสั่งหอดห้องอยู่หนองกรุงศรีนะครับตอนนั้นผมติดอยู่หนองกรุงศรีนะครับอยู่ นิวฮอลแลนด์นะพ่อเนาะนิวฮอลแลนด์นะครับตัวนั้น นะครับตัวนี้ แต่ว่าผู้ใดได้ไปแล้วก็อย่าลืมถ่ายวิดีโอกลับขึ้นมาให้เบิ่งเด้อ ไปแล้วไปเงียบเปิดทุกคนเอารถ อืม นะครับ นะครับต้องติดตามเบิ่ง เขาจะเบิ่งนะครับ นะครับ รอบต่อไปนะครับเป็นหาสิบแรงนะครับนักคีบอ้อยนะครับผม หาสิบแรงนะครับผมเอาจังติดตามขั้นต่อไปนะครับ